Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแค่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี 言い訳 baby
ได้เป็นอันดับที่ สิบสี่ ในอัลบั้มนี้ ในงานจังเก้นนี้ และได้ติดซิงเกิล สิบสี่ ด้วย ก็ดีใจมาก <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เออสำหรับพวกเรายังไม่ได้ฟังเพลงด้วย ยังไม่รู้ตำแหน่งเป็นยังไงบ้างด้วย พวกเรายังไม่รู้อะไรเลย เลยไม่ต้องถามเรานะคะ เพลงไม่ถึงเพลงซิงเกิลสิบสี่นะ <laughs> เพลงแบบเพลง original แต่มิโอเรียได้ยินจากพี่เฌอ มาแบบนานนานนานแล้วนะ ว่าเขาอยากได้เพลง original สำหรับซิงเกิลเพลงแกรดของเขา ก็เลยพอได้รู้ว่าได้ ได้เพลง original ก็รู้สึกดีใจและยินดีดีใจด้วยกับเขาด้วย ใช่ เพราะเขาอยากได้ เพลง original อยู่แล้วด้วย ก็เลยโอ้ ตกลงได้เพลง original แล้ว โอ้ย สุดยอดพี่เฌอ <laughs> ใช่ น่าจะพี่เฌอพยายามคุยกับ บริษัทมั้ง เพราะ ตอนแรกแอบได้ยินว่า อาจจะไม่ได้ อะไรเนี่ย ก็ สุดท้ายก็ได้แล้วก็อุ๊ย เก่งมาก พี่เฌอสู้ <laughs> สู้ค่ะ สู้มาก ใช่ค่ะ รู้มาก่อนไหมว่าพี่เฌอจะประกาศก็จริงๆก็รู้อยู่แล้วค่ะ <laughs> ช่วงนี้มีโอกาสได้คุยกับพี่เฌอเยอะขึ้น เพราะเรามี เอ่อประชุมประชุม กัปตัน ทั้งห้าคนอะไรอย่างนี้ก็เลยอย่างนี้ด้วย แล้วก็แล้วก็มีเรื่อง ที่ต้องคุยกับบริษัทเยอะขึ้นไม่ถึงตัวเองนะ ใช่ ก็เลยให้พี่เฌอช่วย <laughs> คุยกับบริษัท ด้วย <laughs> ใช่ เลย เรามีโอกาสได้คุยกับพี่เฌอเยอะ ขึ้น เยอะขึ้นจริงๆ เยอะกว่า เยอะกว่าก่อนเดือนหนึ่งออกเดือนหนึ่งหลายคนออกก่อนที่ก่อนปีที่แล้วอะไรนี้ จริงๆ ใช่ ถึงแม้ว่าพี่เฌอมีงานของตัวเองเยอะมากๆ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยขนาดนั้น แต่ก็ เวลาได้เจอกันก็ คุยกันแบบยาวๆเลย รู้อยู่แล้วแต่ไม่แสดงออกใช่ ใช่หรือเปล่าไม่ถึง ไม่ถึงรู้อยู่แล้วว่าพี่เฌอจะประกาศใช่ไหมไม่แสดงอืมก็เป็นคนที่ชอบ <laughs> คนที่ ไม่ค่อย บอกคนอื่นไงแบบถ้าเรื่องแบบนี้ ไม่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องแบบนี้ ทุกเรื่องที่ เราได้ยินก็เนี่ยไม่บอกคนอื่นไม่ค่อยได้บอก ไม่ค่อยบอกละกันอืมอาจจะคุยกันแค่พี่พี่รีนาคนเดียวเพราะเขาก็เป็นจีไฮนิงอยู่แล้วเขาก็ควร รู้อยู่แล้วบ้านด้วยแล้วก็ถ้าเรื่องที่เขาไม่รู้ก็ พวกเราอยู่ถึงแม้ว่าพวกเราเป็น forty-eight Thailand แต่ก็พวกเราอยู่วงไม่ใช่เดียวกันไงก็เลยแบบอ่าอืมนั่นแหละ <laughs> ก็เลยแบบรู้แล้วก็ไม่เป็นไรมั้งอะไรเนี่ยใช่แหละเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือพี่รีนารู้อยู่แล้วด้วย <laughs> ก็เลยแบบ เอาเรื่องนี้ไม่รู้หรออะไรเนี่ย <laughs> ใช่เป็น Secret Girl ด้วยค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.